โลโลโลประกาศประกาศ ใครติดแบ็คลิสต์ก็ออกรถได้
จี พี เอ็กซ์
วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์หรือว่าเคยคืนรถ มีติดสินเชื่อบัตรเครดิต หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็จะมีลูกค้าทักเข้ามาสอบถามทางเพจค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องติดแบ็คลิสต์ว่า ผมเนี่ยเคยมีประวัตินะครับผมเคยออกเป็นบัตรเครดิต แต่ว่ายังไม่ได้ผ่อนส่ง แล้วมันขึ้นเครดิตตอนไปออกรถอะไรแบบนี้มันมันจะมีปัญหาในการออกรถไหมนะครับ ก็คือของทางร้านนะครับ ปกติแล้วถ้าลูกค้าไม่ว่าจะติดเป็นรถยนต์ หรือบัตรเครดิต หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ยังสามารถออกรถได้นะครับผมโปรโมชั่นของทางร้านก็จะเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์เหมือนเดิม ให้ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามก่อนนะครับผมว่ามีติดอะไรยังไงบ้างนะครับผมหรือว่า ถ้ามันหนักจริง ๆ อาจจะ ทางร้านอาจจะมีการช่วยเหลือนะครับผมไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ เรื่องเงินดาวน์อะไรแบบนี้สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ก่อน ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องการคืนรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟแนนซ์ต่างๆนะครับผมเป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมว่าเกี่ยวกับการคืนรถยนต์ยังสามารถออกกับตัวมอไซค์ได้ไหมนะครับ ก็คือผมจะตอบเลยว่ายังสามารถออกได้ปกตินะครับผม ไม่ว่าเคสเคสหลายเคสนะครับผมทักเข้ามากลัวว่าจะออกไม่ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากยื่นเรื่องไปแล้ว เอกสารก็อนุมัติปกติครับลูกค้าให้ทักเข้ามาสอบถามก่อนว่าการคืนรถของลูกค้าเนี่ยเป็นการคืนรถแบบไหนอยู่ระหว่างไหนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการอยู่ระหว่างการตกลงของศาลนะครับ หรือว่าการคืนรถไปแล้วนานแล้วเป็น สิบ ปี หรือว่า สอง ปี สาม ปีก็สามารถออกได้นะครับ ลูกค้าให้ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลนะครับผมตามลิงก์เพจนี้ เอกสารที่ใช้นะครับในการออกรถก็จะเป็นง่าย ๆเลยครับ ใช้เอกสารเป็นบัตรประชาชนตัวจริงแค่ใบเดียวนะครับ ลูกค้าไม่ใช้คนค้ำประกันนะครับ ไม่ใช้เงินดาวน์ไม่มีค่าจัดส่งนะครับผมบริการทุกอย่างฟรีให้หมดการดำเนินการเอกสาร การจัดส่งรถทางร้านบริการให้ฟรี ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกนะครับผมขอให้ทักเข้ามาครับ รับทุกเคสครับรอรอโปรโกดโปรโกดโปรโกด
จี พี เอ็กซ์.